ห้ามชมว่าเด็กน่ารัก อย่าโอ้อวด คุณเคยรู้สึกถึงความตื่นเต้นยินดีอย่างท่วมท้น ในวินาทีที่ความฝันที่คุณฟูมฟักมานาน ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างไหมคะ ความสำเร็จครั้งแรก ผลงานชิ้นโบแดง หรือโครงการใหม่ที่เริ่มต้นได้อย่างสวยงาม ในช่วงเวลาเช่นนั้น สัญชาตญาณแรกของเราคือความปรารถนาที่จะป่าวประกาศให้โลกรู้ อยากจะตะโกนบอกทุกคนถึงความสำเร็จที่สวยงามนี้ อยากจะอวดลูกของเราที่เพิ่งลืมตาดูโลก ให้ทุกคนได้ร่วมชื่นชม แต่คนโบราณกลับมีคำสอนที่เดินสวนทางกับสัญชาตญาณของเราอย่างสิ้นเชิง ท่านสอนว่า ห้ามชมว่าเด็กทารกน่ารัก และให้พูดแก้เคล็ดด้วยคำตรงกันข้ามอย่างน่าเกลียดน่าชังแทน ด้วยความเชื่อว่าการเอ่ยชมตรงๆ จะเป็นการล่อหลอกให้ภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายมาอิจฉา แล้วมาพรากเอาดวงแก้วของเราไป แน่นอนว่าในยุคสมัยนี้ ความเชื่อเรื่องภูตผีอาจจะเลือนลางไป แต่ถ้าหากว่าเราลองมองว่าภูตผีที่คนโบราณท่านหวาดกลัวนั้น คือความอิจฉาริษยา ความชะล่าใจ ความกดดัน และสายตาที่จ้องจับจิตจากโลกภายนอกล่ะคะ บางทีคำสอนบทนี้อาจจะเป็นกุศโลบายที่ลึกซึ้งที่สุดในการปกป้องความสำเร็จที่ยังคงเปราะบางของเรา ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งในที่ที่ปลอดภัย ก่อนจะพร้อมเผชิญหน้ากับโลกทั้งใบ วันนี้โบราณว่าไว้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรสา นักพัฒนาแอปพลิเคชันสาว ผู้สร้างลูกที่น่ารักน่าชังขึ้นมากับมือ แต่แล้วการเอ่ยชมลูกของตัวเองดังเกินไปของเธอ ก็เกือบจะเป็นการเชื้อเชิญให้ปีศาจแห่งโลกยุคใหม่ เข้ามาทำร้ายลูกของเธอจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด